จงเรียนรู้ที่จะไม่เพ่ง ไม่ฟัง ไม่คิดถึงเรื่องของผู้อื่นเกินไป เก็บพลังของตนเองกลับคืนมา ห่างไกลจากความวุ่นวายและเรื่องราวไร้สาระ อย่าใส่ใจเกินจำเป็น อย่าแบกความคิดฟุ้งซ่าน อย่ามีใจที่แซ่สอดเกินไป จงรักษาความสงบภายในไว้ให้มั่น เมื่อทำเช่นนี้ไปทีละน้อย พลังของเธอจะค่อยๆกลับคืนสู่กายและใจ แม้จะเป็นกระบวนการที่ช้า แต่ต้องอดทนและยืนหยัด เมื่อพลังสะสมเต็มเปี่ยม เธอจะเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิง ดุจการเกิดใหม่ ทุกสิ่งจะเริ่มไหลเรื่อนราบรื่น สมองแจ่มใส ปรับตัวได้รวดเร็ว และจะมีพลังใหม่ที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน